เกษตร 5G Podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกร ให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อม ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ในเกษตร 5G Podcast
คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม
คุณต้องมีเครือข่าย
อืม
คุณอยู่คนเดียวไม่ได้
ครับ
มนุษย์คือสัตว์สังคมจริงๆ
สัตว์สังคม
การมีเครือข่ายเราได้การแลกเปลี่ยนความรู้
อืม
ความรู้เท่านั้นที่ทำให้เราอยู่รอด
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตร 5G Podcast กับตอนสุดท้ายในการนำเสนอแนวคิดใหม่ในงานเกษตรกรรมไร่อ้อยของผู้ใหญ่ออฟชวการช่องชลทาน แห่งไร่ชวการ เกษตรกรรุ่นใหม่ที่ปรับประยุกต์เทคโนโลยีเครื่องทุ่นแรงมาใช้ลดต้นทุนการผลิต เพิ่มรายได้ให้ตัวเองได้หลากหลายทาง และในวันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ผู้ใหญ่ออฟคิดและทำจนประสบความสำเร็จไปแล้วการปลูกอ้อยเพื่อแปรรูปเป็นน้ำอ้อยคั้นสดไปฟังผู้ใหญ่ออฟเล่าให้เราฟังกันค่ะ
โปรเจกต์ใหม่ของผู้ใหญ่ออฟอะคือทำอะไร
ก็มีตอนนี้คือทำน้อยให้ได้มาก
ใช่
ก็คือน้ำอ้อย
ครับน้ำอ้อย
ถามว่าทำน้อยได้มากไหมคุณแค่เปลี่ยนพันธุ์มาปลูกสุพรรณ 50จากผลผลิต1ตันคุณขายได้
อืม
1,050 บาท
อืม
แต่น้ำอ้อยเนี่ย ขายแค่แม่ค้ามาซื้อเนี่ย1ตัน 3,000 บาท
โอ้
3 เท่าไหมครับ
สามเท่า
เห็นไหมครับ3 เท่าแต่ถ้าเกิดคุณแปรรูป
อืม อืม
1งานรายได้มา 12,000
เฮ้ยเยอะนะ
เยอะครับแต่มันก็ต้องมีกรรมวิธีการต่างๆถามว่าถ้าเกิดชาวบ้านสนใจยังไงก็คือมาดูพันธุ์มาศึกษาได้แล้วก็คือน้ำอ้อยเนี่ยคือมันมีข้อเสีย
อืม อืม อืม
แต่ผมว่าข้อเสียมันคือจุดเด่นนะ
คืออะไร
ข้อเสียมันคือการเก็บรักษายาก
เออเอออืม
2การขนส่ง
อืม
ลำบาก
ครับ
มันเลยทำให้ ต้องอยู่จุดใครจุดมัน
อืม
คุณทำได้คุณก็ขายในวงรัศมีของมันของมันของมัน
อ๋อ อ๋อ
คือไม่ต้องไปตีตลาดกันไง
ครับ
ผมเลยมองว่าไอจุดอ่อนมันอะจุดด้อยมันอะ
อืม อืม
บางครั้งอาจจะเป็นจุดแข็งของสินค้านะ
อืม
เนื่องจากมันอยู่นานไม่ได้ถ้าเกิดว่าเนี่ยคุณน็อกเย็นอยู่ได้เต็มที่ก็7 วัน
ครับ
ถ้าคุณฟิตคุณอยู่ได้1 เดือนแต่ถ้าเกิดอยู่คุณออกมาปุ๊บระวางข้างนอกปุ๊บหายเย็นแล้วเอาเข้าตู้เย็นคือเสียเลย
ครับ อืม เสียเลย
ใช่ครับ
แล้วไปเอาแนวความคิดนี้มาจากไหน
ตัวนี้ก็คือมาจากนะอย่าง Smart Farmer เนี่ยแหละ
อ๋อเป็น Young Smart Farmer
ใช่ครับก็คือ เข้าไปเขามีแต่แปรรูปนะ
อา
เรามีแต่อุตสาหกรรมทำไงดีว่าจะมีแปรรูปกับเขามั่ง
เออ เออเราก็ไปเอาความคิดเข้ามาเอาไอเดียเอา
เอาไอเดียมาดูว่าดูทุกอย่างอ่ะ ว่าเราทำไงที่จะให้มีผลิตภัณฑ์ของเราได้
อืม อืม
ผมเลยไปดูว่าถ้าเกิดคน มีสินค้าหนึ่งตัว ในส่วนของเขามีอะไรบ้างที่เป็นแบบดังๆ
อืม
อย่างเช่นน้ำผึ้งสวนลำไย
ครับ อืม
อันนั้นก็จับมือเขามีสวนลำไยเลี้ยงผึ้งโอเค
อืม
ผึ้งเป็นส่วนเสริม
อืม
บางผลไม้บางครั้งก็ไม่ทันทำผลไม้อบแห้ง
อืม
แล้วเรา มีแต่อ้อย
อืมพอไปเข้าไอ้ Young Smart Farmer ก็
เราก็คือทำไงดีวะที่เราจะเพิ่มผลิตภัณฑ์เราได้
อืม
ขึ้นมาเพื่อเพิ่มมูลค่า
อืม อืม
ของอ้อยที่ไม่ใช่ส่งแต่น้ำตาล
อืม ครับ
มันก็เลยที่มาเนี่ยแพ็กเกจ
อืม แล้วอันนี้มีการทำแบรนด์ด้วยไหมเนี่ย
ทำแบรนด์ครับก็คือไร่เป็นไร่ชวการครับก็คือขายในพื้นที่ของ
อา
อำเภอเกาะจันทร์แล้วก็โอท็อปและตามร้านค้า
อืม
ครับผม
คือมีการโปรโมตไหมช่องทางการตลาดเป็นไง
ช่องทางตลาดตัวนี้คือพูดง่ายก็บอกจุดอ่อนของมันคือการขนส่งไง
อา
มันก็เลยได้แค่พื้นที่บริเวณแค่บ้านเราเท่านั้นเอง
อ๋อเรื่องของการเก็บรักษาระยะเวลาเพราะฉะนั้นคนที่อยากจะมาเรียนรู้ก็ต้องขายในพื้นที่ของตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันเป็นเหมือนแบรนด์ตัวเองขายในพื้นที่ที่ตัวเอง
ใช่เลยคุณตีแบรนด์ขึ้นมาเองเลยคุณสร้างแบรนด์ขึ้นมาเองเลย
อืม
ไม่จำเป็นต้องใช้แบรนด์ผม
ครับ
คุณปลูกเองสร้างเองทำแบรนด์เองขายเองถามว่าวันหนึ่งคุณส่งกัน5ล้านล้าน2โหล
อืม
ก็ 1,000 บาท 1,000 บาทถามว่าคุณส่ง 1,000 บาทกำไรเหลือครึ่งวันละ500คุณก็อยู่ได้
ครับ
ตรงนี้ใช้เวลาทำ10 โหลใช้เวลาไม่เกิน4ชั่วโมงเผลอๆแค่3ชั่วโมงเสร็จแล้ว
ได้เท่าไร
ก็500 บาท
500 บาท
ดีกว่าแรงงานขั้นต่ำอีกไหมครับ
อืม
มีเวลาเยอะอีก
เดือนหนึ่งก็ได้กำไร10,000กว่าบาท
ใช่ครับอยู่ในสวนอยู่แล้วผักเผือกแล้วเรื่องการกินเราก็สบายอยู่แล้ว
อืม อืม
มันเลยเนี่ยเป็นที่มาทำน้อยได้มาก
ครับแล้วอ้อยที่เอามาทำน้ำอ้อยคั้นเนี่ยคือมันต้องเป็นสายพันธุ์อะไร
ลักษณะคุณสมบัติตอนนี้ที่ใช้กันเนี่ยก็มีสุพรรณ50 แล้วก็สุพรรณ 90แล้วก็อ้อยหวานสิงคโปร์ที่ใช้กันอยู่
ครับ อืม
ลักษณะเด่นของอ้อยพวกนี้ก็คือลำต้นจะแข็ง
ครับ
แล้วก็วาบีบออกมาเสร็จปุ๊บจะไม่มีเสี้ยน
ครับอ๋อ
แล้วสีจะไม่เปลี่ยนก็คือจะเป็นลักษณะเหลือง
อืม
หรือไม่ก็เขียวอ่อน
อืม
ครับก็คือคุณสมบัติของอ้อยแต่เกิดไปอ้อยโรงงาน
อืม
คั้นออกมาเป็นสีนี้จริงแต่ในภายใน1ชั่วโมงสีจะเปลี่ยน
อืม
คล้ายๆเป็นสีน้ำกะปิ
อืม
ดำเลย
อืม
ครับในส่วนนี้คือถ้าเกิดใช้อ้อยฟั่น
อืม
ที่เรากินกันกรอบๆก็จะหัก
อืมอืม อืม
และเสี้ยนจะเยอะ
อืม
เสี้ยนเยอะก็คือมันจะผสมกันอยู่ใน
อืม
น้ำอ้อยอีก
อืม
และสีก็จะเปลี่ยนอีกอ้อยเลยก็มีคุณสมบัติพิเศษของมัน
ครับ
ครับ
อืม
แต่เอาอ้อยคั้นน้ำไปกินเล่นฟันหักนะครับ
อ้าวเหรอ
แข็งครับ
แข็งเหรอ
แข็งครับแข็ง
ไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไหวครับ
<chuckles>
เขาก็คิดว่าอ้อยหวานแบบนี้กินเล่นน่าจะอร่อยไม่ครับแข็งเป๊กเลยครับ
โอ้โฮ เหรอเอาผู้ใหญ่ครับ เทคนิคที่ทำให้น้ำอ้อยอยู่ได้นานน่ะมันทำยังไง
ครับน้ำอ้อยเนี่ยถ้าเราคั้นมาปุ๊บไม่ทำอะไรเลย
อืม
อายุของมันจะอยู่ไม่เกิน4ชั่วโมงก็เสียละ
ครับ อืมเหรอ
ครับวิธีของเราคือใช้วิธีน็อกเย็นคั้นเสร็จปุ๊บอยู่ในกระแป๋ง ทำให้เย็นทันทีเขาเรียกน็อกเย็นทำให้จุลินทรีย์มันตาย
อืม ทำยังไง
ก็ใส่ขวดไปเนี่ย วางเป็น3 4 5 ขวดแล้วก็แช่น้ำแข็งไปเลย
อา น้ำแข็งลงเลย
น้ำแข็งลงไปเลยครับ
อา
ทิ้งไว้ประมาณ5 นาทีแล้วค่อยเอาขึ้นมา
อืม อ๋อ
แล้วก็แช่ตู้เย็น
อ๋อ
อยู่ได้7 วัน
อยู่ได้7วัน
เป็นเดือนเลยครับถ้าอยู่ในฟรีซ
อ๋อถ้าอยู่ในฟรีซปุ๊บอยู่เป็นเดือน
ครับแล้วถึงว่าออกมากินไม่เสีย
ไม่เสีย
ครับ
โอเคเห็นว่าได้มาตรฐาน GAP ด้วย
ใช่ครับมาตรฐาน GAP คือการจัดการเป็นระเบียบแผนในแปลงอ้อยนั้นๆอย่างเช่นคุณปลูกตอนไหน
อืม
ปลูกเมื่อไหร่
อืม
ทำอะไรบ้างในแปลง
อืม
เป็นขั้นตอนและมีแผน
อืม
และใช้ยาประเภทอะไรฉลากเป็นอะไรยาต้องห้ามไหม
อืม อืม
และช่วงอายุการปลอดสาร มีไหม
อืม
มันเลยทำให้เราผ่าน GAP ครับ
อืม
อย่างน้อย GAP ผ่านคือมั่นใจผู้บริโภคว่าโอเคอ้อยเราปลอดภัยนะเราทำเป็น
อืม อืม
GAP นะและที่สำคัญเนี่ยอ้อยคั้นน้ำเนี่ยใส่ขี้ไก่ไม่ได้นะครับ
อืม ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
เพราะ
จะทำให้น้ำเฝื่อนทันที
อ๋อ
กินไม่ได้
อืม
ข้อของมันคือห้ามใช้ขี้ไก่
อืม
สุดท้ายก็ต้องไปจบที่ปุ๋ยเคมี
อ้าวเหรอ
ครับ ตัวนี้โดยของ
อืม
บางครั้งรายละเอียดหลายอย่างหลายๆอย่างเยอะมากอย่างเช่น ยาฆ่าอ้อย
อืม
ก็มาฉีดกับมันไม่ได้นะ
อืม
แพ้ยา
อืม
ฉีดอ้อยด้วยกันเนี่ย แต่ถ้าเกิดใช้เอายาอ้อยมาฉีดอ้อยคั้นน้ำเนี่ย ตาย
ยาอ้อยคืออะไร
ยาที่ไว้ฉีดอ้อยทั่วไปที่เป็นอ้อยโรงงาน เหมือนภูมิคุ้มกันของอ้อยต่ำกว่า
อืมอืม
แพ้ยา
อืม
ผมก็เลยต้องเอายาข้าวโพดในไร่ข้าวโพดมาฉีดเนี่ยอ้อยก็คือต้องเปลี่ยนยาประเภทยาเอาถ้าไม่เปลี่ยนเราก็ต้องใช้ถากหรือไม่ก็ต้องใช้ถ่ายเข้าไถออกเอา
อืม อืม ก็
คือทุกอย่างอ่ะเปลี่ยนหมดเลยเรื่อง วิธีการทำของอ้อยคั้นน้ำกับอ้อยโรงงานลักษณะคล้ายๆกันแต่การใส่ปุ๋ยการใส่ยาไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกัน
ครับ
อันนี้เราไม่สามารถใช้ปุ๋ยขี้ไก่ได้
ครับ
ก็ต้องหันมาใช้เคมี
ครับเพราะน้ำเฝื่อนความหวานไม่มีไม่หอม
ผู้ใหญ่ออฟมีฝากความคิดหรืออะไรให้เกษตรกรคนรุ่นใหม่ทั่วๆไปไหมครับ
ก็ต้องถามกันว่าคุ้มเพลงของเขาอะ
อืม
ทำไร่อยู่หรือเปล่า
อืม
ทำสวนหรือเปล่า
อืม
ทำนาอยู่หรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดเขามีที่อยู่แล้วอะ
อืม
ก็ต้องพิจารณาว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ กับพ่อแม่ทำอยู่เป็นยังไง
อืม อืม
ถ้าเกิดคุณอยู่ดีอยากหันมาทำเกษตรเหมือนผม
อืม
หนึ่ง คุณต้องศึกษาหาความรู้ก่อน
อืม
สองต้องถามใจก่อนว่าคุณ พร้อมไหม
อืม
ที่จะสู้กับมัน
อืม
อยู่ดีอยู่ห้องแอร์มาตากแดด
อืม
อยู่ดีต้อง รองรับอารมณ์กับลูกน้อง
อืม
แล้วนายตัวเองต้องบังคับตัวเองอ่ะตัวเองเนี่ยบังคับยากที่สุดละ
อืม ครับ
บังคับไงให้ตื่นนอนมาแต่เช้า
ครับ
แล้วจัดการแล้ว ปัญหาก็ต้องแก้ยังไง
อืม
คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคุณต้องมีกลุ่ม
อืม
คุณต้องมีเครือข่าย
อืม
คุณอยู่คนเดียวไม่ได้
ครับ
มนุษย์คือพูดง่ายไม่พูดนะคือสัตว์สังคมจริง
สัตว์สังคมใช่
จริงๆเป็นสัตว์สังคม
ใช่ ใช่
ดังนั้นเราต้องมีเครือข่าย
ครับ
การมีเครือข่ายเราได้การแลกเปลี่ยนความรู้
อืม
ความรู้เท่านั้นที่ทำให้เราอยู่รอด
อืม
ดังนั้นคุณอย่าคิดอยู่ในกรอบ
อืม
คุณต้องนอกกรอบแล้วคุณไปสู้กับมัน
จากเรื่องราวทั้งหมดของผู้ใหญ่ออฟน่าจะเป็นหนทางที่สดใสสำหรับผู้ที่ทำการเกษตรแบบดั้งเดิมและเกษตรกรรุ่นใหม่ได้นำไปประยุกต์และพัฒนาตัวเองได้นะคะแต่ก็อยากจะฝากข้อคิดไว้อย่างหนึ่งค่ะว่าความสำเร็จไม่ได้เดินเข้ามาหาเราได้ง่ายๆกว่าที่เกษตรกรคุณภาพที่เราได้นำเสนอในรายการแต่ละท่านจะมีวันนี้ได้พวกเขาต้องไปเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์คิดค้นลองผิดลองถูกจนเจอเทคนิควิธีการที่เหมาะกับตัวเองทั้งสิ้นอยู่ที่ความตั้งใจและก็เป้าหมายของแต่ละคนค่ะ ท้ายนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ออฟชวการช่องชลทานไร่ชวการอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีหากท่านเห็นว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในท้ายคลิปนี้เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ